สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปอไปสุขุสุขคนในบัดนี้ มีผู้ใดเนาะส่งมาให้เนาะ น้องซีซ่านะจ๊ะส่งของมาให้นะจ๊ะพี่น้องจ้าหัวก็มาหอดวังวังใดๆนะจ๊ะเดี๋ยวมาแกะเบิ่งนะจ๊ะว่าข้างในมันเป็นอหย่างมาลุ้นน้ำกันนะจ๊ะบัดนี้ ลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น ลุ้นไม่ไหว เป็นเช้านี่นะบางหลานคอยเอาจากสอบแม่ สอบสารคาม โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว เอ้ากล่องมันหมุนให้แม่มาเลยนะ เอ้าก็เป็นอย่างนี้
ต่อแล้วจ้ะว่ามีอย่างเนี้ยเนาะจ้ะเนาะ นี่ มีกระเป๋าใบหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ใบที่สอง
ได้บ่ได้
ครับครับ
หมุนบ่ได้
เดี๋ยวแม่ที่หมุนให้วางไว้บักหลาวางไว้พูดหน่อยเพียวางไว้พี่วางพี่ นี่ อันนี้อีกใบหนึ่งนะจ๊ะเนาะ
อันนี้คือบ่มีรถสิ รถเป็นรถไฟ
ป้าเสียพี่น้องจ้ะ
เดี๋ยวมันอาจจะเริ่มกิน
ไฟประดับประดาไว้ประดับปีใหม่พอดี
เป็นไง
มึงนู้นล่ะ นี่โอ้มีผ้าผืนใหญ่อีกผืนหนึ่งว้าว
ผ่าหมุนดี
พี่ห้อง
มันเปิดได้บ่เนี่ย
ผ่ามัน
เปิดได้
โอ้ยอย่าพอเปิดแม่มึง มือดีเลยจะเปิดมันเปียกี่
น มีเสืออู้เสือไอพอดีแล้วล่ะเพีย
อัน
เสือจ้าเสือ สองตัวเปิดพี่น้องไง
โอ้
ว้าว
แปะตอดบ่ได้เว้ย
อุ
ดึง้เด้อบักละ
ยรองเท้าเพียจ้ารองเท้าว้าว
ว้ายรองเท้าผู้ใดน่ะไปเบิ่งลูกว่างามมาเบิ่งหนังแต่แนวกิน
ป๊าด นี่ได้มาคู่หนึ่งแล้วจ้ะเนาะ
เออแม่มึงเลย
นี่อุ้ยคู่นี้ยังเด็ดเลยอ่ะว้าว
ของบักอนุน
สวยงาม
ชัชวาน
อุ้ยใหม่ๆอยู่เลยเถอะจ้ะว้า โอ้ยสุดยอด
เออ โทรศัพท์
มาต่อยจ้ะเถอะจ้ะอุ้ยกระเป๋าใหญ่ใบหนึ่งอุ้ยยางสวยเลย สีฟ้าพร้อมเนาะ
ห้องไพ่นะ
ของใคร โอ้ นี่ได้อีกใบหนึ่งจ้ะกระเป๋าไงอันนี้ก็สิเป็นของอ้ายนะจ๊ะเนาะนี่เป็นของน้องนะจ๊ะเนาะหมดแล้วบัดนี้ก็สิมี
น่ะ
มียกทรงนำนะจ๊ะเนาะอันนี้บ่โชว์หรอกจ้ะ
บ่มีอันอันเปๆเนาะ
อ๋อ
เอออันเนี้ย
โอ้โหนี่พอดีตัวนี้ใส่ได้อยู่ว้าวว้าวว้าวยกทรงอีกหนึ่งสองสาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้าโอ้โอ้โอ้
หก เจ็ดโอ้ยกทรงอีกเจ็ดตัวว่ะจ้ะ
เจ๊ บ่ บ่ต้องไปซื้อ
บ่ได้ซื้อเลยบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ยว้าวว้าวว้าว
นี่มันคือว่าไม่คงเด่น
ครับบ่มีจำ <laughs> ยายยายลืมของเล่นดีครับท่านน้องชิสาลืมของเล่นอ้ายดิ <laughs> ไปจ้ะกระเป๋าใหญ่สองใบแล้วจ้ะเนาะแล้วก็มีเสื้อเสื้อสองตัว
เอาคนมาให้อันคนใหญ่เออ
นี่ กระเป๋าอันนี้บุ๋มที่ถือนะจ๊ะเนาะเสียใจอีกใบหนึ่งโอ้ยใบนี้ก็งามโอ้ยนี่พายได้แยมแยมเลยเสียใจอีกใบหนึ่งหมูใบนี้ก็พายได้อีกยาวเลยโอ้ยายอยากได้น้ำยายอยากได้น้ำพะนะบัดนี้นี่ผ้านี่ดอกโอ้ยบุ๋มมักไหลเลย
นี่มันนี่ของใคร
ครับ
ของแม่มึง
ของแม่ ของแม่ครับนี่
นี่ยังนะ
ผ้านี่
ผ้าพันคอ
เอ้า ผ้าพันหัวก็ได้พันคอก็ได้เดี๋ยวจ้ะอืม
เบาบาง
เบาบางสบายนี่ก็จบไปแล้วนะจ๊ะเนาะของฝากจากน้องซีซ่านะจ๊ะขอบคุณสำหรับของขวัญปีใหม่นะจ๊ะซีซ่าค่ะผ้าเพิ่นบักใหญ่นะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆนะจ๊ะซีซ่าจ๋ากากหมูอ้ายให้กากหมูกิน
เรื่องตับ
มาต่อยเดี๋ยวจ้าไปจ้าอุ้ยกระเป๋าใหญ่ใบหนึ่งโอ้ยยางสวยเลยสีฟ้าพร้อมนะ
ของใครนะ
ของไผก็ได้นี่ได้อีกใบหนึ่งจ้ะกระเป๋าไงอันนี้ก็สิเป็นของอ้ายนะจ๊ะเนาะนี่เป็นของน้องนะจ๊ะเนาะหมดแล้วบัดนี้ก็สิมี
น่ะ
มียกทรงนำนะจ๊ะเนาะอันนี้บ่โชว์หรอกจ้ะ
บ่มีอันอันเปๆเนาะ
อ๋อ
เอออันเนี้ย
โอ้โห นี่พอดีตัวนี้ใส่ได้เลย ว้าวว้าวว้าว ยกทรงอีกหนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า ห
หก
ก
เจ็ดโอ
เจ็ด้
ยกทรงอีกเจ็ดตัวว่ะจ้ะ
บ่ บ่ต้องไปซื้อ
บ่ได้ซื้อเลยบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ยว้าวว้าวว้าว
นี่มันคือว่าไม่ของเล่น
ครับบ่มีจำ <laughs> ยายยายลืมของเล่นนี่ครับท่านน้องซีซ่าลืมของเล่นอ้ายติ <laughs> เดี๋ยวจ้ะกระเป๋าใหญ่สองใบแล้วจ้ะเนาะ แล้วก็มีเสื้อ เสื้อสองตัว
เอาคนมาให้
นี่
คนใหญ่เออ
กระเป๋า อันนี้บุ๋มที่ถือนะจ๊ะนะเสียใจอีกใบหนึ่งอ่ะ โอ้ยใบนี้ก็งามโอ้ยนี่พายได้แจม แจมเลย เสียใจอีกใบหนึ่งหมูใบนี้ก็พายได้อีกยาวเลยโอ้ ยายอยากได้น้ำ ยายอยากได้น้ำพะนะปะนี่ นี่ผานี่หรอกโอ้ยบุ๋มมากไรเนี่ย
นี่มันนี่ของใคร
ครับ
ของแม่มึง
ของแม่ ของแม่ครับ นี่
นี่ยังน่ะ
ผานี่
ผ้าพันคอ
เอ้า ผาพันหัวก็ได้พันคอก็ได้เดี๋ยวจ้ะอืม
เบาบาง
เบาบางสบาย นี่ก็ จบไปแล้วนะจ๊ะเนาะของฝากจาก น้องซีซ่านะจ๊ะขอบคุณสำหรับของขวัญปีใหม่นะจ๊ะซีซ่าพอ ผ้าพื้นบักใหญ่นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะซีซ่าจ๋า กากหมูอ้ายให้กากหมูกิน